คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เราก็มาอยู่ในช่องเจ้าชายเย็นชาเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาบัตทุย bonus time เช่นเคยนะครับ อ่า มันก็คือช่วงเวลาที่มันจะเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆนะ <laughs> เขินเลยอะ <laughs> คือมันจะแบบเพิ่มโอกาสให้อะแต่ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ เออ อย่างที่เรารู้ๆกันนะ แต่มันก็จะไม่ทำให้เป็นศูนย์ไปซะทีเดียวนะครับ เออ มันก็จะแบบว่าสามสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวเปิดเทอร์โบแล้วเดี๋ยวเปิด เอ่อ auto สิบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อฟรีสปินแล้วก็ไปลุ้นข้างในอีกทีนะ คือ bonus time เนี่ยครับ ก็ตามชื่อเลยครับ มันจะเป็นช่วงเวลานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะสรุปไว้ให้ อ่า ท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆให้ดูจนจบเนาะ ไปซื้อฟรีสปินกันดีกว่าครับ แต่สาวถ้ำก็ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เอาจริงอ่ะ มัน มันค่อนข้างจะแข็งแล้วก็ค่อนข้างจะเกลือหน่อยๆนะฮะ ไตผมวายไม่รู้กี่รอบแล้วครับ โอเค คืนทุน ชุดเดียว คืนทุน ขอแค่คอมโบมันเข้าอ่ะ เข้า ขอแค่เข้าอ่ะ เข้าเรื่อยๆอ่ะ เออ มันจะได้แบบมีคูณมีอะไรอ่ะ คือมันเข้าเรื่อยๆ มัน มันได้อยู่แล้ว ขอแค่เข้าก็พอเนี่ย สาวถ้ำเนี่ย ไม่ต้องหวังอะไรเยอะเลยอ่ะ แต่ถ้าไม่เข้าแบบเนี้ย ไม่ไหวนะ จะหมดรอบแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่เอาอ่ะ แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ย ไม่หายใจก็หมดแล้วมั้ง ไม่เอา ต่อดีกว่า ต่อเดี๋ยว คอ คอทิ้งซื้อใหม่แม่มเลย อู้ เออ อย่างน้อยสิบสองหมุนอะ รอบนี้ต้องได้แล้วต้องไม่ต้องไม่เจ้าแล้ว คือแบบกำไรถามว่า เพื่อนๆบางบางบางทีแบบว่าเราเราได้พันหนึ่งอ่ะถ้าเพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยมันก็ได้ค่าโทรศัพท์ได้ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบช่วยได้นะ อย่าฝืนนะครับอย่าฝืนนะอย่าอย่าเอาผมเป็นเยี่ยงอย่างนะมันไม่ดีนะ เอาเยี่ยงได้นะครับแต่อย่าเอาอย่างเยอะนะครับ หุย พันสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แห้ง อีดอก อ้าวขอบคุณนะครับ ป่ะโอ้ยลุ้นอีกเยอะเลยอ่ะ โอ้ เข้าเรื่อยๆบอกแล้วเข้าขอเข้าเรื่อยๆมันได้เก็บคูณเยอะๆโอ้โหฟรีเยอะขนาดนี้แล้ว หมุนเยอะขนาดนี้แล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง ผมไม่ได้เลยอะ แต่ก็โอเคนะได้ได้ได้ถือว่าได้ตอนนี้ได้สองพันแล้วแล้วก็ก็โอเคอะ แต่พันเดียวอะคือมันสำหรับผมมันหายใจเฮือกเดียวมันก็หมดแล้วไง เออผมผมก็เอาว้าวัดวัดแรกๆไปใช้คำว่าดันทุลังก็ได้อะ แต่ไม่ดีนะครับเพื่อนๆผมผมไม่แนะนำให้ทำตามนะ นอกจากกับเพื่อนๆแบบว่าจะแบบ เออคิดซะว่า ถ้า ถ้ามันโดนอะแล้วมันก็คือเจ้าอะเออก็ ก็ได้ครับถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสนะโอเคมาถึงการสรุปกันแล้วนะครับ เพื่อนๆผมหากชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกด ซับสไครบ์ นะครับแล้วปรับกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็หากเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นเกมไหน bet เท่าไหร่เอออะไรยังไงแบบว่าเอ้ยผมแม่งซื้อแต่แบบโหฟรีสูง bet สูงเงี้ยซื้อทีเป็นพันอยากให้มันลองห้าบาทสิบบาทคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาทดลองให้นะครับแล้วก็กลุ่มของเรานะครับเพื่อนๆอ่าเขาแบบว่าบางทีอ่ะจะแบบมีเพื่อนๆคนอื่นก็เราก็จะอยู่เป็นเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเขาแบบว่าเอ้ยเขาไปเล่นเกมนี้มาแล้วเขาแตกนะเขาก็จะแบบว่าคอยบอกนะครับเออเราจะแบบว่าอยู่กันเป็นครอบครัวเดียวกันนะหากสนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยการกดคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมวางลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนวันนี้ ได้เท่านี้ผมโอเคละก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ